อยากขายของบน Lazada แต่ไม่รู้จะเปิดร้านค้ายังไง ขายสินค้าอะไร ตั้งราคาเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ขายแล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ สารพัดปัญหาสำหรับผู้เริ่มต้นจะหมดไป ด้วยคอร์ส The Ultimate LAZADA เทคนิคลับ รวยด้วย Lazada ขั้นสูงสุด ผลลัพธ์ของการเรียนรู้จากคอร์สนี้นะคะ คุณจะสามารถทำให้สินค้าของคุณขึ้นในหน้าแรกของลำดับการค้นหาบน Lazada ได้อย่างฟรีๆ คุณจะเข้าใจหลักการการทำ Lazada SEO ให้สินค้าของคุณปรากฏขึ้นบนลำดับแรกๆ โดยไม่ต้องยิง ad แม้แต่บาทเดียวค่ะ คุณสามารถจะตกแต่งรายละเอียดสินค้าด้วยเครื่องมือ Rich Text หรือว่า Text Editor นะคะ และตัว Lolly Kit โดยไม่ต้องงอกราฟิกเลยค่ะ คุณจะสามารถทำแบนเนอร์ตัวสินค้าเพื่อโปรโมทสินค้า โปรโมชั่นและแคมเปญต่างๆ ได้ฟรี คุณจะสามารถตั้งราคาขายได้อย่างมีกลยุทธ์ด้วย 4 เทคนิค การตั้งราคาเฉพาะบน Lazada คุณสามารถเข้าร่วมแคมเปญของ Lazada เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกอีเวนต์การโกยยอดขายที่สำคัญค่ะ คุณจะสามารถบริหารสินค้าบน Lazada ให้เกิดยอดขาย รวมถึงโคลนนิ่งสินค้าให้ขายดีทั้งร้านค้า เทคนิคการทำโปรโมชั่นกว่า 10 เทคนิค และคุณสามารถที่จะคิดวิเคราะห์วัดผลปรับปรุงโปรโมชั่นด้วยตัวคุณเองได้ เนื้อหาร่วม 7 ชั่วโมงกับคอร์ส The Ultimate LAZADA เทคนิคลับ รวยด้วย Lazada ขั้นสูงสุดค่ะ พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครเรียนตอนนี้นะคะ จะได้อัปเดตเนื้อหาฉบับล่าสุดปี 2024 ค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของ Lazada ใหม่ล่าสุด ระบบอัปเดตในเรื่องของ Pick Pack Delivery การจัดส่ง และอัปเดตเมนูหลังบ้าน Seller Center ของ Lazada ค่ะ ใครอยากได้แสนแรกเร็วๆนี้นะคะ ภายใน 3 เดือนต้องเจอกันในคอร์สนี้เลย